เรื่องย่อ ดาวคนละดวง สามปีก่อน ร้อยตำรวจเอกธนัทได้รับคำสั่งด่วนระหว่างถูกส่งมาฝึกร่วมกับทีมตำรวจที่ต่างประเทศ ให้นำทีมปฏิบัติการพิเศษ แต่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เกิดการปะทะกันอย่างรุนแรง ธนัทเอาตัวเองเป็นเหยื่อล่อเพื่อเปิดทางให้ทีมช่วยตัวประกัน ธนัทตกอยู่ท่ามกลางวงล้อม และถูกมือสังหารลอบยิงตกหน้าผา หายสาบสูญไปกับสายน้ำ จ่าสิบตรีวสันต์ ตำรวจจราจรหนุ่มที่หลงรักและคอยดูแล ดอกเตอร์ชลันธร ลูกสาวของรัฐมนตรีดนุยศ ซึ่งกำลังมีข่าวฉาวว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการค้าของผิดกฎหมายรายใหญ่ ชลันธรก็คือคนรักเก่าของธนัทที่เป็นเพื่อนรักของวสันต์ แต่ด้วยความจริงใจของวสันต์ทำให้ชลันธรตัดสินใจยอมรับรัก แต่แล้ว ธนัทก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง พร้อมกลับมาในฐานะหัวหน้าทีมปฏิบัติการพิเศษ ไอราวัณ ที่มีเป้าหมายสำคัญคือ กวาดล้าง ลิ้นมังกร เครือข่ายอาชญากร ให้สิ้นซาก ธนัทนำทีมไอราวัณขัดขวางการค้ายาของลิ้นมังกรไว้ได้ สร้างการยอมรับให้กับสุภิกา หรือหมวดอีกา และทีมไอราวัณ ไม่ว่าจะเป็นมะยม และอินทรีที่เก่งด้านคอมพิวเตอร์ ชลันธรเป็นที่ต้องตาต้องใจเจ้าสัวสุนัย นักธุรกิจใหญ่ที่เบื้องหลังคืออาชญากรในคราบนักบุญ ที่มีส่วนพัวพันกับคดีอาชญากรรม การค้าอาวุธสงคราม และยาเสพติดมากมาย และแม้จะเจ็บปวดที่รู้ว่าชลันธรกำลังเริ่มต้นใหม่กับวสันต์ แต่ธนัทยังคงรักและเป็นห่วงเพื่อนฝีมือดีคนนี้เสมอ ธนัทได้พบกับหง เลขาส่วนตัวของสุนัย ก็เกิดสนใจในตัวหง แต่เอนดี้ซึ่งเป็นมือขวาของสุนัย รู้เข้าจึงพยายามขัดขวาง เพราะกลัวหงจะเดือดร้อนที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับตำรวจ ธนัทพยายามสืบเรื่องสุนัยจากหง สุนัยรู้ทันรีบออกตัวว่าธุรกิจของตัวเองไม่เกี่ยวกับเรื่องผิดกฎหมาย แต่เบื้องหลังกลับสั่งเอ็ดดี้เก็บกวาดลูกน้องที่ทำพลาดอย่างโหดเหี้ยม รวมทั้งวิรุธหัวหน้าหน่วยไอราวัณที่คอยเป็นหนอนบ่อนไส้ให้กับพวกลิ้นมังกร หน่วยไอราวัณได้รับคำสั่งให้จัดการตัดรากถอนโคนลิ้นมังกร ธนัทได้โอกาสทำเรื่องขอย้ายวสันต์มาอยู่หน่วยไอราวัณอย่างเต็มตัว ดาบชะแลม พ่อของวสันต์จึงต้องทำใจยอมรับการตัดสินใจเข้าร่วมปฏิบัติภารกิจสำคัญนี้ เพื่อความสุขของลูก ในขณะที่พลตำรวจตรีฉลอง พ่อของธนัทก็เป็นห่วงลูกชายไม่แพ้กัน ธนัทเรียกสองคู่หู จ่าเทิดศักดิ์และจ่าชิดชัย มาร่วมเสริมทัพไอราวัณให้แข็งแกร่ง ระหว่างนั้น โซอี้ สาวน้อยบ้านป่า ซึ่งเคยช่วยชีวิตดูแลธนัทตอนที่บาดเจ็บสาหัสในป่า ได้เดินทางมาหาธนัทที่หน่วยไอราวัณ ความสนิทสนมของทั้งคู่ทำให้ชลันธรแอบหึงหวง แต่จริงๆแล้ว โซอี้แอบเชียร์ให้ธนัทกับชลันธรกลับมาคืนดีกัน เพราะรู้ว่าในใจของธนัทมีแต่ชลันธรเพียงคนเดียว วสันต์คอยสังเกตความสัมพันธ์ของธนัทกับชลันธรมาตลอด เขารู้ดีว่าทั้งคู่ไม่เคยหยุดรักกัน จึงเลือกเป็นฝ่ายถอยห่างออกมา โดยมีศุภิกาที่เป็นทั้งเพื่อนคู่หูในการปฏิบัติภารกิจ เป็นเพื่อนคู่คิดคอยให้กำลังใจ ความรักของสองคู่ ธนัทและชลันธร กับวสันต์และศุภิกา จะลงเอยอย่างไร รวมทั้งปฏิบัติการกวาดล้างคนชั่วอย่างลิ้นมังกร จะสำเร็จหรือไม่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ต้องติดตามชมละครแอคชั่นจัดเต็ม ค่ายอาหลองกรุ๊ป รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
ฟังเรื่องย่อละครก่อนใครได้ที่ช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน